มาต่อกันที่หน้า 46 นะคะ ซึ่งหน้า 46 เนี่ยครูไม่ได้แบ่งไว้ว่าจะทำวิธีไหน ดังนั้นครูจะทำให้เห็นชัดๆเลย ก็คือเดี๋ยวข้อ 1 กับข้อ 3 อ่ะจะทำให้อีกวิธีกราฟละกัน ส่วนข้อ 2 ข้อ 4 จะใช้วิธีการหาอนุพันธ์อันดับ 2 นะคะ จะทำให้หลากหลายวิธีสุดท้ายก็คือมันก็จะได้ค่าเท่าๆกันนั่นแหละ เผื่อใครทำเองบ้างนะคะ แต่ใครยังไม่ได้ทำอ่ะก็ stop ไปก่อน แล้วลองทำเองดูว่าทำได้หรือเปล่าเนาะ มาเริ่มเลยนะคะ สิ่งแรกทุกครั้งคือ diff เนาะ diff 1ครั้งก่อนได้เป็น 6x กำลัง2ลบ 30x บวก 36 โอเค เอ๊ะ เลขคุ้นๆจังเลยนะคะ ได้ให้ f prime x เท่ากับ 0 ออกมาเป็น 0 เท่ากับ 6x กำลัง2ลบ 30x บวก 36 อ่ะ เป็นแบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งเป็น 0 เอา 6 หารเนาะ จะได้แยกตัวประกอบง่ายๆ จริงๆมันก็เหมือนกับข้อเมื่อกี้อะค่ะ เหมือนกับข้อ 7 ข้อ 7 หน้า 45 แต่ข้อ 7 หน้า 45 เมื่อกี้เราทำแบบกราฟไปแล้วใช่ไหม งั้นเราลองทำแบบอนุพันธ์อันดับ 2ไหม อ่ะ ได้ออกมา 0 เท่ากับ x กำลัง2ลบ 5x บวก 6 อ๋อ อ่ะ เสร็จแล้วแยกตัวประกอบนะคะ 0 x ลบ 2 กับ x บวก 3 x ลบ 3 สิ อ่ะ แสดงว่า x เป็นทั้ง 2 แล้วก็ 3 เหมือนจะคล้ายกับข้อ 7 หน้า 45 นะ แต่ก็ไม่คล้ายนะ งั้นใช้แบบกราฟแล้วกัน น่าจะง่ายกว่า อ่ะ ไป เขียนค่ะ อันนี้ 2 อันนี้ 3 จ้ะ ออกมา หาแค่ไม่กี่ตัวก็พอนะลูก อ่ะ ลองดูนะคะ อันนี้ครูเอา 4 มาแทนค่าในตัวนี้นะคะ อ่ะ ก็จะกลายเป็น 4 ลบ 2 เป็นค่าบวก 4 ลบ 3 ก็เป็นค่าบวก แสดงว่าก้อนนี้ได้เป็นค่าบวก ต่อนะ ระหว่างครึ่งกึ่งกลางตรงนี้ก็จะเป็น 2.5 เอา 2.5 ลบ 2 2.5 ลบ 2 ก็เป็นค่าบวกอยู่แล้วแหละ เอาแต่ว่า 2.5 ลบ 3 เนี่ยได้ค่าลบ มันคูณกันอยู่ก็จะได้ค่าลบ ต่อนะคะ ต่อมาเอา0นะคะ 0น้อยกว่า2เนาะ อ่ะ0ลบ2ได้ลบแน่นอน0ลบ3ได้ลบแน่นอน แต่ลบคูณลบก็จะกลายเป็นบวก ก็จะได้ว่าบวกลบบวก เห็นปะ โอเค ดังนั้นจะได้ว่า f2 ให้ ค่าสูงสุด สัมพัทธ์ หาออกมาเลยค่ะ f2 แทนค่า ก็จะได้เป็น 2 คูณกับ 8 ลบ 15 คูณ 4 บวก 36 คูณ 2 บวก 1 เท่ากับ 29 29 เป็นค่าสูงสุดนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วไงต่อ r f 3ให้ค่า ต่ำสุด สัมพัทธ์เนาะ โอเค แทน 3 เข้าไป ก็จะกลายเป็น 2 คูณกับ 27 ลบ 15 คูณ 9 บวก 36 คูณ 3 บวก 1 คำตอบเป็น 28 เป็นค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะคะ นี่แบบกราฟ มันดูไหลลื่นกว่าเนาะ ดูเหมือนจะง่ายกว่าเลยอะ แต่แบบ ดิฟ2ครั้งอะมันจะใช้ประโยชน์ในเรื่องถัดไปนะคะ ค่าสูงสุดต่ำสุดสมบูรณ์จะหาได้ง่ายกว่าดังนั้น ฝึกทำ มาต่อข้อ2ค่ะ ข้อ2อ่ะ เราจะทำแบบ ดิฟ2ครั้ง อ่ะ ดิฟก่อนครั้งที่1เป็น 6x กำลัง2ลบ 6x ลบ 12 โอเค ให้ f prime x เท่ากับ 0 0 เท่ากับ 6x กำลัง2ลบ 6x ลบ 12 อ่ะ ถอดออกมา เอา 0 หารก่อน ได้ เอา 0 นะ เอา 6 หารก่อน ก็จะกลายเป็น x กำลัง2ลบ x ลบ2แยกตัวประกอบจ้า อะไรเอ่ย คูณกันได้ 2 บวกกันได้ 1 2 กับ 1 ลบกับบวก แสดงว่า x ของเราเป็นลบ 1 กับ 2 อ่ะ เสร็จแล้วทำไงต่อ diff 2ครั้ง อ่ะ diff 2ครั้ง ออกมาเป็น 12x ลบ 6 เอาค่า x ที่เราได้มาเนี่ย ไปแทนค่าเพื่อดูว่าค่าไหน เช็คนะคะ เป็นการเช็คนะ diff 2ครั้ง แทนลบ1 12คูณลบ1ลบ6เป็นลบ12ลบ6เท่ากับลบ18เอ้ย อันเนี้ยน้อยกว่า0แสดงว่าให้ค่าอะไร ให้ค่าต่ำสุด หรือสูงสุด ให้ค่าสูงสุดนะคะ อ่ะ ต่อมา f 2แทนเข้าไป 12คูณ2ลบ6 24ลบ6เท่ากับ18มากกว่า0สรุปได้เลยก็จะได้ว่า f ลบ1แทนค่าก่อน เอาลบ1แทนค่านะ ก็จะกลายเป็น2คูณลบ1กำลัง3ลบ3คูณลบ1กำลัง2ลบ12คูณลบ1บวก5ได้คำตอบออกมาเป็น12เป็นค่าสูงสุดสัมพัทธ์ต่อนะคะ มา f 2อ่ะ เอาไปแทนค่าค่ะ ก็จะกลายเป็นว่า2คูณ8ลบ3คูณ4ลบ12คูณ2บวก5ได้คำตอบออกมาเป็นลบ15ก็จะเป็นค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นั่นเอง เห็นไหมการดิฟ2ครั้งเป็นการเช็คนะคะ สุดพอเช็คได้ว่าอันไหนให้ค่าต่ำสุดสูงสุดอะเราก็เอามาแทนค่านั่นเองนะจ๊ะ มันจะเหมาะกับค่าที่แบบมันเยอะๆอะมันไม่ได้มีสมมติ x อะ x บางที่อันนี้มีแค่2ตัวไง แต่บางอันอะมันอาจจะมี4ตัว5ตัวเราก็ต้องมาเช็คนะคะ ต่อนะ ข้อ3ค่ะ ดิฟก่อน อ่ะ ดิฟออกมาเป็น 3x กำลัง2ลบ 6x ให้ F prime x เท่ากับ 0 โอเค เป็น 0 เท่ากับ 3x กำลัง2ลบ 6x เวลาเจออย่างเงี้ยนักเรียนชอบย้ายข้างสมการไปเลยอะแล้วก็ตัด x แบบนี้ไม่ทำไม่ได้นะคะ ดึงตัวร่วมออกมาเสมอ ก็กลายเป็น 3x ก็เหลือ x ลบ 2นั้นคำตอบของ x เนี่ยจะมี 2 ตัวก็คือ 0 กับ 2 โอเค ใช้วิธีการสร้างกราฟ 0 กับ 2 ครูจะเอาตัวที่มากกว่า 2 ไปก็คือ 3 3 มาแทนค่าตัวนี้ก็ได้ หรือตัวข้างล่างก็ได้ มีค่าเท่ากันนะคะ จะแยกเอามาแทนตรงนี้ละกัน อันนี้ได้ 9 เป็นค่าบวก เอา 3 ลบ 2 ก็เป็นค่าบวกนะคะ โอเค เป็นบวก ตรงกลางระหว่าง 0 กับ 2 มี 1 อยู่ เอา 1 ไปแทนค่า ตรงนี้ก็จะเป็นค่าบวก เอา 1 มานี้เป็นค่าลบ คูณกันออกมาเป็นลบ เสร็จแล้วน้อยกว่า 0 คือลบ 1ไปแทนค่าก็จะเป็นลบ 3 เป็นลบใช่ไหม ตัวนี้ก็จะเป็นลบ 3 เหมือนกัน ติดลบทั้งคู่นะคะ ลบเจอลบเป็นบวก ดังนั้นกราฟที่ได้นะคะ บวกลบบวก กราฟเป็นแบบนี้ โอเค พอมันง่าย มี 2 ค่าเนี่ย เริ่มง่าย ก็จะให้ว่า f 0ไปแทนค่าได้ 0 ให้ค่าสูงสุดสัมพัทธ์ ถูกไหม เสร็จแล้ว f 2เอาไปแทนค่าซิ ก็จะกลายเป็น 8 ลบกับ 3 คูณ 4 เท่ากับลบ 4 ให้ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ เนี่ย แค่นี้จ้า เนาะ มาดูข้อ 4 ข้อ 4 เป็น x กำลัง 5 ละ ถ้าเป็นลักษณะแบบเนี้ยครูจะใช้วิธีการดิฟ2ครั้งเนาะ เพราะเริ่มเลขยกกำลังเริ่มเยอะขึ้นนะคะ มาดิฟครั้งแรกก่อน ก็จะกลายเป็น 5x กำลัง 4 ลบ 5 เฉยๆ ดังนั้นให้ f prime x เท่ากับ 0 ก็เป็น 0 เท่ากับ 5x กำลัง 4 ลบ 5 ดึงอะไรออกมาจ้า ดึง 5 ออกมาหรือเอา 5 หารทั้งหมด ก็จะกลายเป็น x กำลัง 4 ลบ 1 ใช้ผลต่างกำลัง 2 นะคะ ก็จะกลายว่า x กำลัง2ลบ1กับ x กำลัง2บวก1ถูกไหม เสร็จแล้วมันก็จะได้ว่าอันนี้เป็นผลต่างซ้อนผลต่างนะคะ นี่ก็จะกลายเป็น x บวก1กับ x ลบ1แต่ด้วยความที่เวลาเราแก้หาคำตอบของสมการอ่ะ ก้อนเนี้ยมันจะไม่ใช่จำนวนจริง ทำไมถึงไม่ใช่คำตอบที่เป็นจำนวนจริง มันจะได้เป็นค่าของจำนวนเชิงซ้อนนะคะ เราจะไม่เอามาใช้เนาะ ดังนั้น x ที่เป็นจำนวนจริงก็จะมีอยู่แค่2ตัวก็คือ x เท่ากับ1แล้วก็ลบ1ถ้าเป็นแบบนี้ จะใช้เป็น หนูอยากจะใช้เป็นแบบกราฟก็ได้ หรือจะหาแบบผลต่าง ใช้อนุพันธ์อันดับ2ก็ได้นะคะ อนุพันธ์อันดับ2ก็จะได้เป็น 20x กำลัง3แทนด้วย1ก็เท่ากับ20มากกว่า0ต่อมาแทนด้วยลบ1เท่ากับลบ20น้อยกว่า0ดังนั้นแทนค่านะคะ f 1เท่ากับ1ลบ5เป็นลบ4ถูกไหม ก็คือให้เป็นค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันพอไปเช็คแล้วอ่ะ มันเป็นค่าที่มากกว่า0ถูกไหม เอา1ไปแทนค่าแล้วมันได้ค่ามากกว่า0แสดงว่ามันให้ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะคะ ต่อนะ เอา f 1ไปแทนค่า ก็จะได้ว่า เอา f ลบ1ไปแทนค่านะคะ ก็จะเป็นลบ1บวก5เท่ากับ4แสดงว่าเป็นค่าสูงสุดสัมพัทธ์แค่นี้แหละ เห็นไหม จบนะคะ ไม่ต้องวาดกราฟ ไม่ต้องแทนค่านะ ข้อ5นะคะ ต่อเลยนะ ดิฟ1ครั้งเหมือนกันค่ะ เวลานักเรียนเจอยกกำลังเศษส่วนนักเรียนชอบท้อใจอ่ะ ตบมันลงมาเป็น2ส่วน 3x เอาลบ1อ่ะลบ1ก็คือลบด้วย3ส่วน3เนาะ ก็คือได้เป็นลบ1ส่วน3ดิฟลบ x ก็เป็นลบ1เสร็จแล้วก็จะเป็นให้ f prime x เท่ากับ0ก็จะเป็น0เท่ากับ2ส่วน3 x ยกกำลังลบ1ส่วน3ลบ1ย้าย1ไปค่ะเป็น1เท่ากับ2ส่วน3 x ยกกำลังลบ1ส่วน3เสร็จแล้วย้ายไปเป็นตัวคูณถูกไหมก็จะเป็น x ยกกำลังลบ1ส่วน3อ่ะแล้วไงต่ออยากรู้ว่า x ตัวเดียวมันคือได้เท่าไหร่ทำยังไงใช้วิธีการจริงๆแล้วยกกำลังติดลบหรือว่ายกกำลังเศษส่วนแบบนี้นะคะก็คือมันจะกลายเป็น3ส่วน2ทั้งหมดยกกำลังด้วย3อันนี้ก็จะเป็น x ยกกำลังลบ1ส่วน3เนี่ยมันก็คูณด้วย3อีกทีนึงมันยกกำลัง3เพิ่มขึ้นมาแล้วตัวเศษส่วนมันก็ตัดกันเห็นปะอ่ะออกมาก็กลายเป็น27ส่วน8เท่ากับ x กำลังลบ1ไม่อยากให้ยกกำลังติดลบทำไงก็คูณหรือไม่ก็กลับเศษเป็นส่วนดังนั้น x เดียวก็เลยเท่ากับ8ส่วน27แค่นี้เสร็จแล้วเราได้ x เป็น8ส่วน27เนาะแล้วก็ดิฟ2ครั้งนะคะดิฟ2ครั้งโอเคลบ1ส่วน3 2ส่วนก็จะกลายเป็นลบเนาะโอเคลบ2ส่วน9 x ยกกำลังลบไปอีกก็เป็นลบ4ส่วน3ดิฟลบ1ได้0โอเคต่อนะเสร็จแล้วก็เอามาแทนค่านะคะดิฟ2ครั้งของเอา8ส่วน27มาแทนค่าก็จะกลายเป็นลบ2ส่วน9ในวงเล็บก็จะเป็น8ส่วน27ของลบ4ส่วน3ถ้าลำบากมากในการคิดแบบนี้ก็กลับเศษเป็นส่วนมันจะได้เป็นค่า เป็นค่าบวก ยกกำลังก็จะเป็นบวก ก็คือ 27 ส่วน 8 เท่ากับ 4 ส่วน 3 คราวนี้เห็นไหมว่า 27 ส่วน 8 อ่ะ มันคือยกกำลัง 3 ทั้งคู่ ทั้งเศษและส่วนเนาะ อ่ะ มันก็คือการที่ 3 ส่วน 2 เนี่ย มันยกกำลังด้วย 3 แล้วยกกำลังด้วย 4 ส่วน 3 ถ้าเป็นแบบนี้ก็สามารถตัดได้ โอเค ดังนั้นก็จะกลายเป็นลบ2ส่วน 9 3กำลัง 4 ได้ 81 ตรงนี้ 2กำลัง 4 ได้เป็น 16 โอเค ตัดเลขต่อนะคะ 9 9 2 8 ถูกไหม 9 9 81 2 ตัดกับ 16 ก็จะกลายเป็น 8 ได้มาเป็นลบ9ส่วน 8 ซึ่งไม่ได้คำตอบนะคะ ไม่ใช่คำตอบนะคะ มันแค่เป็นการบอกว่ามันน้อยกว่า0นะ มันให้ค่าสูงสุดสัมพัทธ์ ดังนั้นไปแทนค่า โอ้ย ไม่จบไม่สิ้นนะจ๊ะ ก็จะเอาไปแทนค่าเป็น 8 ส่วน 27 ของ มา ก็จะกลายเป็น 8 ส่วน 27 ยกกำลัง 2 ส่วน 3 ลบ 8 ส่วน 27 ทำเหมือนเดิม อ่ะ 8 ส่วน 27 ก็คือ 2 ส่วน 3 ทั้งหมดยกกำลัง 3 แล้วมันยกกำลังด้วย 2 ส่วน 3 อีกทีหนึ่ง ลบกับ 8 ส่วน 27 แบบนี้ เอาตัดกัน อ่ะ ออกมากลายเป็น 4 ส่วน 9 ลบกับ 8 ส่วน 27 คำตอบออกมาเป็น 4 ส่วน 27 นะคะ ดังนั้นค่าสูงสุดสัมพัทธ์ของข้อนี้ คือ 4 ส่วน 27 นั่นเอง เป็นคำตอบ จริงๆ อยากให้ใช้วิธีการหาอนุพันธ์อันดับ 2 มากกว่านะคะ เพราะว่าในเรื่องถัดไปเนี้ยเราใช้แน่นอน เราจะใช้กราฟไม่ได้ละ เพราะว่ามันเริ่มยากขึ้น นะคะ ใครไม่เข้าใจเนี่ยลองฟังทบทวนแล้วก็ลองทำเองอีกรอบหนึ่งนะคะ จะได้ ไปได้เนาะ พยายามทำเองได้ทั้ง2แบบนะคะ เพื่อถ้าเราทำเป็น2แบบยังดีกว่าเราทำไม่เป็นเลย หรือทำเป็น1แบบก็ได้ เอาให้ถนัดสัก1แบบเลยก็ได้นะคะ แต่2แบบมันย่อมดีกว่าแบบเดียวอยู่ละ ถ้าเราทำได้ทั้ง2แบบก็คือโอเค เก่งมาก แต่ทำแบบเดียวก็ได้นะคะ ได้คำตอบเหมือนกันก็โอเคแล้วค่ะ ตอนสอบไม่ได้กำหนดนะคะว่าให้ทำแบบไหนเนาะ โอเค เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ